สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้อากาศดีค่ะ แดดดีมากๆค่ะ จะพากันออกไปเดินที่แม่น้ำนะคะ ต้นไม้สองฟากฝั่งพอแลดูว่าเขาสวยดีค่ะ ส่วนข้างทางจะเป็นไร่องุ่นนะคะ ไว้สำหรับทำไวน์นะคะทุกคน
Sechs Grad.
อันนี้จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะทุกคนแม่น้ำที่ Wons ค่ะ
Heute Nachmittag bis zu elf Grad am Mittelrhein. Heute Nacht wird es dann wieder frostig, Temperaturen gehen runter heute Nacht auf null bis
ออกมาเดินค่ะทุกคน <laughs> ชู <laughs> วันอาทิตย์ออกมาเดิน แดดดีมากค่ะทุกคนวันนี้ แดดดี แดดดี ออกมาเดินกันค่ะ น้ำบ่ ก็ไม่ต้องเอาแล้ว ฝั่งโน้นจะเป็นบริษัททำเคมีนะคะ อันนี้จะเป็นทางรถไฟนะคะ ข้ามแม่น้ำทางรถไฟค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะทุกคน ไปแล้ว เรือขนส่งนะคะ คอนเทนเนอร์ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นบริษัทหรือโรงงานเคมีนะคะ เนี่ยค่ะ จะยาวเลยนะคะ บริษัทก็จะใหญ่มากนะคะ แดดดีมากๆค่ะทุกคน Golden Show <laughs>
Ja, Modenschau.
<laughs> Modenschau
Mhm.
สวยงาม
Da vorne ist ein Blufterbaum.
Wo?
Ich sehe einen blauen Blufterbaum.
กำลังขับรถข้ามสะพานกลับบ้านค่ะ ไปเดินได้ แปด กิโลกว่าๆนะคะ สองชั่วโมงกว่าค่ะทุกคน ลมแรงมากๆค่ะ ทางก็แฉะนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ทางแฉะนะคะ แต่คนก็ไปเดินเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันครอบครัวนะคะ วันอาทิตย์ได้หยุดพร้อมกันนะคะ โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ